โอเคครับสวัสดีสำหรับทุกๆคน วันนี้เรามาอยู่ในเกมไหมครับ อยู่กับผมมิสเตอร์ตอง แล้วก็ มากับแขกรับเชิญเช่นเดิม ไม่แขกรับเชิญทีมงานครับ ชื่อพี่ท็อปในครับพี่ท็อปสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับป้าสวัสดีสวัสดีสวัสดี
อยู่นี่ครับโอ้
มันมึงต้องมีคำว่าโอ้ยเหี้ย มึงต้องมีคำว่ามิสเตอร์ด้วยเหรอวะ
พี่เตอร์มีเลยครับ
อ้าวหายไปไหนวะอันหนึ่ง
นี่คือบ้านแสงบูดของเรา บ้านยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ใจเย็นๆผมจะออกหาอ่ะโอ้
อ้าวรอ รอก็ต้องสร้างบ้านอย่างนี้
อุ้ยโดนโดนธนูยิง skeleton ยิงครับ เหลือเหลือนิดเดียวแล้ว เอื้อตาย เย่เย่บ้านหาย
มาเดียว
ย่านอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยอะไรเราต้องหาบ้าน
บ้านอยู่แถวนี้แหละ
เราต้องหาบ้าน หาบ้านให้เจอ เฮ้ยพี่ปักท็อตปักอะไรสักอย่างเฮ้ยเจอแล้วมาครับบ้าน เฮ้ยผมเอ้ยแต่โอ้ยมีมีไก่
เพราะบูดที่หาย
อะไรครับ <laughs> อะไรบูดบูดอะ
โอ้หิว
เดี๋ยวดิผม
หิว
ผมกำลังหา
อ๋อ Enderman
โอ้โหตีไก่ไม่ติดอะครับแม่งยังแหลกอะครับ อุ้ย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 
ข้างบนก็กลัว
ตายครับ โดน headshot ครับเซิร์ฟนี้ตายแม่งโคตรแหลกอะครับ
ไหนวะ
Enderman อยู่ตรงนั้นนะพี่ ตายหลายรอบ แม่งแหลกโคตรอะครับดูครับตัดไม้แล้วแม่งไม่ออกครับ
อุ้ย
แม่งไม่ออก
ไอ้เหี้ย จะไฟกับกูยังเร็วไปอีกสิบปีไอ้แมงมุม
อีกสิบปีแล้วพี่อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
มาจะไฟเหรอน้อง
ผมหลงบ้านแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ในถ้ำเว้ย
เราต้องหาบ้านนะครับหาทางกลับบ้านให้เจอ
กูกำลังไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายเอ้ยทำไมแถวนี้มี cobblestone วะ
ก็ผมเอาไปปักไว้อะ
ไอ้ตองมันวางทิ้งไว้ป่าวะเนี่ย
ก็ผมไปปักไว้อะ อุ้ย อะไรอะ
cobblestone เหรอ ถ้ำที่เป็นเป็นสูงที่เป็นถ้ำสูงๆนะ
อือฮะ
โอ้ตาย อ่ะไหนๆก็เกิดตัดไม้
ผมหาทางกลับบ้านก่อนเนี่ย
เดินตามภูเขาไปให้ตามทางสว่าง
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแมงมุมตบ ตายครับ
ที่บ้านยัง
Now you going to die จะตายแทนแมงมุมนะครับตอนนี้เอ้ยจะตายโดน skeleton ยิงนะครับ อยู่ไหนอยู่ไหน
ใครมันตัดไม้เหี้ยมากเลยเนี่ย
โอ้เจอแล้ว เจอแล้ว พี่อยู่ไหนอ่ะ
เจอใครเจอกูอ่ะ
อ่ะฮะ บ้านอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ อยู่แถวเนี้ยอยู่แถวทางเออน่ะทางนั้นอ่ะ
เดินมาทางภูเขานะ ฮึบ นี่ครับ เราต้องรีบไป กลับบ้านเย่เฮ้ย skeleton แม่งหูซุ่มเลยครับ โดดอ้าเออเออจะตายแล้ว regen เลือด มันต้องเลือดโอ้ย
โดนทำเหี้ยอะไร
ผมเขาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย skeleton แม่งยิงกันเอง
ยิงกันเองหรือยิงมึง
ยิงกันเอง ผมวิ่งไปห้ามมันไง วิ่งไปขวางธนูมันชิวอื้อหลับ เฮ้ยภูเขาหาย บ้านเราต้องอ๋อเจอแล้ว
เพื่อไก่ละไป
ภูเขา ตายบ่อยก็ไม่ต้องแล้วผมเล่นกาก
อ่ะ ยากขึ้นเลย
เฮ้ยอะไรอะแอปเปิ้ล โอ้แหลกแหลก
เก็บมาแดก
แหลกจังเบยโอ้โหเก็บแอปเปิ้ลไม่ได้อะครับเวลาตายอะ
เขาบอกเจอพี่เปิ้ลให้ไหว้เว้ย
เฮ้ย ไว้ก่อน เฮ้ย โอเคเก็บได้ละ ไม่ต้องรอให้หายแหลกครับเซิร์ฟนี้แม่ง บูด
ตรงนี้ไม่สะทุน
เออครับใครเปิดครับ โอ้ยรีบจะ
สะทุนเหมือนคนเล่นข้างใน
เจอแล้วเจอบ้านแล้ว
อ่าเรียบร้อย
ลงลง
เฮ้ยตองทำประตูดิ
ทำแล้ว
อ่า
อ๋อประตูมันมีอยู่ใช่ไหมอ่ะ
มีคนมาทำ อ่ะเรียบร้อย
Now you going to die
ได้ของดีมาเยอะพอสมควร
วิเผาเลย
เอาอะไรวะ
ไก่เอ้ยยังไม่มีถ่านว่ะ ไปหาถ่านกันพี่
มึงไปก่อนเลย
เอาที่ขุดมา ทำที่ขุดให้หน่อยเลยมีเหล็กอยู่ไม่ใช่เหรอเหล็กหายไปไหนอ่ะ
เหล็กยังไม่ได้เผาไงก็ยังไม่มีถ่าน
มีมีเหล็กแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวเอาออกมาดิ เก็บไว้ก่อน
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเหล็กอะ
เก็บไว้ก่อน
เหล็กไม่ทำถังยังไม่ทำฟาร์มเลย
เอาไม้ขาวมาดิ
เอ้ยอย่ามาปล้นไม้ขากู
ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยอะไรอ่ะ เออทำฐานดิ ทำฐานทำฐาน Now you going to die เฮ้ยทำปุ่มประตูดีกว่าเอ้ยเออ ปุ่มประตูทำปุ่มประตูทำปุ่มประตู
น้ำหาอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ได้ฐานยัง
ได้แล้ว
เฮ้ยเอาไม้ไปเผากันเร็วๆ เอาไม้ไปเผามา
อืมอย่าอย่าอย่าเอาไม้ไม่เผา
เปลือง
เปลืองเปลือง อ่านี่ คนละสี่อันเอ้ยเกินอันหนึ่ง
ผมไม่ได้เลยสักอัน
อ่ะ
โอเค เราจะไปขุดเหมืองกันแล้วนะครับ เฮ้ยพี่ทัพไปขุดเหมืองกันปะ
ไปก่อนดิกูอยู่ที่บ้าน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วเราจะไปขุดเหมืองกันแล้วเย่
เดี๋ยวกูจะไปหาแหล่งน้ำธรรมชาติมาทำฟาร์ม
อืมก็ทำถังดิ
อืมทำแล้ว
จะลงไปขุดเหมืองเอาเอาดาบมาให้หน่อย เราจะทำดาบแล้วก็เราจะไปลุยกันเลยนะครับ
เอาดาบไว้ไหนล่ะ เนี่ยเจอแล้วแหล่งน้ำธรรมชาติ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไหนอะอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงนี้ปะเนี่ย โอ้ยเจอทานเจอโค เจอโคเจอโคเจอโค
ขุดโลด
ผมเอาไอ้ที่ขุดที่ขุดหินมาแค่อันเดียวเองนะเนี่ย
เออนั่นแหละขุดไปเยอะ ขุดจนกว่าแม่งจะแหก พอแหกก็เอามือขุดต่อเว้ย
มัน ก็ไม่แตกให้หรอก ไปครับรีบขุดครับ เดี๋ยวเจอตัวเจอเจอตัวอะไรชี้ปุ่ม creeper นั่นเองตัวเขียวๆ
ทำไมพวกเราสร้างบ้านใกล้เหมืองยังวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
คนคิดแม่งเหี้ยจริง
ใครวะ
เนาะใครวะ
ใครแม่งคิดวะ
สงสัยเป็นลูกกบแน่ๆ <laughs> อย่าคิดมากน้อง
รีบรีบไปครับรีบไปครับ
นี่มึงกระโดดข้ามเหล็ก ได้ไงเนี่ยตอง
ไหน ผมไม่ได้อยู่ฝั่งนั้นพี่ก็ขุดดิพี่อยู่ฝั่งนั้นน่ะ มีเสียงเราข้างนิดหน่อย เฮ้ย spawn spawner
ตอนเรื่องอะไรวะ
ไม่รู้ อุ้ย spawner spawner อุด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 
โอ้ย
สไปเดอร์แมนน่ะ
สไปเดอร์แมนบ้านป้ามึงอะ
ลุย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 เร็วเร็วลุยยังลุยยัง
ปักท็อตกันปักท็อตกันเอ้ยเดี๋ยวกูเตรียมปักท็อตเข้าไปลุย
ลุย ลุยครับลุยลุยปักท็อตปักท็อตเร็วดิปัก
เฮ้ย ตัวนี้ไม่เกี่ยวตัวนี้ไม่เกี่ยวตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่แมงมุมตัวนี้ไม่ใช่
อู้ ปักท็อตปักท็อต
ตัวนี้ไม่ใช่แมงมุม
หนึ่งสองสามสี่
อ้าว
ไม่มีสี่มีแค่สาม เก็บเก็บเก็บ
ปักไว้ก่อนปักไว้ก่อน
โอ้ยมีที่อัญชันมีสมุดมีถังมีโกโก้
ขอขอ กูขอ
มีตึ๊บตึ๊บตึ๊บเก็บให้หมดครับเก็บเก็บโอเคเรียบ เรียบแล้ว
เรียบ
เรียบแล้ว
ขอเออไปไว้ในกล่องเดี๋ยวกูไปปัก
เรียบแล้ว
ไปปักท็อตก่อน
ไม่ต้องปักแล้วผมปักแล้ว ตี spawner ออกก่อน อุ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าตี spawner
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เอามาทำที่ปั๊มเวลกับปั๊มใยแมงมุมไง
อ๋อเออ ผมไม่มีฐานแล้ว เอ้ยไม่ใช่ผมไม่มีฐาน
ไม่ไม่มี torch
เออเฮ้ยพี่เอาท็อตมาหน่อย เอาท็อตมาอันหนึ่งดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิดเปิดโลกกว้างเปิดโลกทัศน์
โชคดีโคตรนะครับเทปนี้เจอ spawner
เดี๋ยวไอ้ตองตรงนี้เจอห้องใหญ่วะ
ฮะ
ห้องใหญ่
ผมผ่านมาแล้ว
ขุดแต่เหล็กไม่ได้ขุดโคเลยกู
ผมขุดโคอยู่
เออมึงเป็นคนขุดโคกูขุดเหล็กเอง
แม่งหน้าเหล็กนี่หว่า Now you going to die เร็วเร็วรีบขุดรีบขุดรีบขุด
กูอยากที่ขุดไม้มาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยก็ยังดีกว่าไม่มีที่ขุดเลย เราจะไปหาถ่านกันครับ เอ้ยพี่ไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ยเจอถ่าน
ขุดโลด
กวยถ่านแล้วโว้ย
รวยตรงไหนวะเนี่ย กูไม่รู้สึกเหมือนมันจะรวยนะ
อืมเออก็รวยรวยเหอะ ขุดครับรีบขุดรีบขุดรีบขุด รีบขุดรีบขุดรีบขุดเฮ้ยพี่พี่มีไอ้นั่นใช่ปะล่ะ
อืม
มีที่ขุดไม้ใช่ไหม
อืม
เอามาเอามา
ไหนวะ
ผมอยู่ข้างบนอ่ะขุดถ่านอยู่ข้างบนห้องใหญ่อ่ะ ระวังแมงมุมเอ้ยไม่ใช่ระวังแมงมุมดิระวัง อะไรวะเขาเรียกว่าค้างคาวเออ ขุดถ่านขุดถ่าน
อ๋อเจอละ อ่ะกูจะกลับบ้านละ
ได้เหรอหรือว่าอะไรขึ้นขึ้นไปข้างบน ต้นไม้เกิดเหรอ
ไหนชื่อตอง ชื่อตองอยู่ไหนวะเนี่ย
ผมอยู่ข้างบนผมขุดถ่านอยู่
ก็กูเห็นแต่ชื่ออะ
ไม่ใช่ข้างบนนั้น
ไหนวะ
อุ้ย ถ่านตก เดี๋ยวค่อยไปเก็บ เห็นถ่านตกปะล่ะ
ไม่เห็น เฮ้ยเห็นแล้ว โอ้ย อะตองอะ
ถ่านได้สี่สิบเจ็ดอันไม่ถึง
ฟิว โอ้ย
เอามา
ลงมาทำไมวะ เออแล้วก็เอาไปซ่อมซะเอาอืม
เฮ้ยมีเสียงลายนิดหน่อย
คนหล่อคนหล่อผู้หญิงทักไลน์มา
ไม่ใช่ครับ
แม่แม่ทักแค่
เจอถ่านอีกแล้วเจอถ่านอีกแล้ว
ติดต่อไม้ก่อน
เว้ย ได้เลยดื้อดึง เสียงเอ้ยไม่เป่าพัดลมผมบ้าเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้ไป
ไม่เป่าใช่ไหม
เออไม่เป่าไม่เป่า
เดี๋ยวอัดคลิปอยู่แล้วมันเป่าพัดลมแล้วมันเสียงมันดี โหยมืดมากครับตอนนี้
มืดมนเหมือนเจ้าตัวเลย
อืม เดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรใส่เสื้อใส่ชุดสีฟ้าตาขาวๆเป็นเหมือนสตีฟจ็อบมานะครับ
สตีฟจ็อบเกี่ยวอะไรวะ
เอ้ยไม่ใช่ อะไรวะสตีฟนะครับสตีฟ
สตีฟตัวเขียว
อืมไม่ใช่สตีฟตัวเขียว
เดอะฮักนั่นเอง
เฮ้ยพี่เอาไฟมาด้วยดิ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอะไรไปเดอะฮักนั่นเอง
พี่มีโคกี่อันละ
สามแปด
ผมมีหกสิบ ตอนนี้กำลังจะหกสิบสี่แล้ว ป๊อกพัง เฮ้ยไม่พังเว้ยใช้ได้อยู่ พังครับ
แหก <laughs> อาตองอ่ะ
<laughs> ไหน อะไรพี่อยู่ไหน
ของฝากจากกู
ผมอยู่นี่
อ่ะกูไปละโอ้ย
อยู่นี่
กลับบ้านก่อน
เออมีเสียงรบกวนนิดหน่อยไม่เป็นไร
ทางกลับบ้านอยู่ไหนวะหายงง ลุ่มหลงเลยกูโอ้ สวัสดีพี่เดอะฮัก
<laughs> เดี๋ยวฮัก
อ้าว ก็สตีฟไงสตีฟตัวเขียวเดอะฮัก
มีเสียงรอบข้างนิดหน่อยไม่เป็นไร โอเค
ทางกลับบ้านหายไปไหนวะเนี่ย
พ่อเงียบ
ลงถ้ำแล้วแม่ง เพลงไมครับช่างอุ้ย เสียงเมืองไอ้เป็ดอยู่แถวนี้
ๆฮะเสียงอะไรนะ
สัตว์เอ้ยไม่ใช่ Slender Man Enderman
ไอเป็ดเสียงเอ้ยเสียงไอเป็ดเดี๋ยวนี้
ไอ้เป็ด
เฮ้ยมันมาหาผมว่ะ
ใช่เหรอ
บัดไหนพิงพิงพิงข้างบนอ่ะ
กูชักจะหลงซะแล้วสิ
งั้นตอนนี้เราตัดเลยดีไหม เอองั้นขอ
อ่า
ตัด
ตัดคลิปก่อนนะครับนะ
ตัดคลิปเพียงีเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสด
ตัดแล้วเรามาเจอกัน ตอนที่เรา ตอนที่เราอะไรดี ตอนที่เรา สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับ